สวัสดีครับเคสดกลับมาอีกครั้งครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Toyota All New Yaris ปี 2022-2023 นะครับ กลับมาครั้งนี้นะครับเราจะมานี่ฮะเกี่ยวกับหน้าปัดนี่แหละ หรือว่าการขับขี่นะฮะเราจะมาสอนทุกท่านครับ ปรับเสียงไฟเลี้ยวนะฮะโอ้โห หลายๆ คนบอกว่าเอ๊ะ All New Yaris Ativ นี่มันสามารถปรับเสียงให้เข้ากับคนขับได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ครับคลิปนี้ก็มีคำตอบแล้วนะครับ นั่นก็คือได้นะฮะ โดยไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมีเสียงให้เลือกนะครับ ทั้งหมด 3 เสียงด้วยกันนี่นะฮะ ตั้งค่ายังไงฮะ เข้าไปที่นี่เลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของพวกเรานะฮะ ปรับไปที่นี่ฮะ รูปฟันเฟืองครับ ปกติเลยนี่นะฮะ แล้วก็เลือกมาที่สัญญาณเตือนนะครับสัญญาณเตือนขอปรับซูมนิดนึงสัญญาณเตือนนะครับ และทีนี้นะฮะเราก็เลือกมาที่ประเภทเสียงไฟเลี้ยวนะฮะซึ่งนี่พอกด enter เข้าไปนะครับ ก็จะให้เลือกนะครับ มีทั้งหมดนะครับ3เสียงด้วยกันเดี๋ยวผมเปิดเสียง 3 ให้ฟังก่อน นี่คือเสียงสัญญาณที่3นะครับเรามาฟังเสียงสัญญาณที่2กันบ้างเป็นอย่างไรครับ ไม่ต่างนะฮะ2กับ3เหมือนกันเลย แล้ว1แล้วครับอันนี้ผมว่าน่าจะตั้งผิดแล้วนะฮะ <laughs> ต้อง enter เข้าไปก่อนแล้วเลือกนะครับว่าเป็นที่1แล้วลองเปิดดูนะครับเป็นเสียงแบบไหนนี่คือเสียงสัญญาณไฟเลี้ยวหมายเลข1นะครับ หรือว่าเสียงที่1เรามาฟังเสียงที่2กันบ้าง กดเข้าไป enter นะฮะ แล้วก็เลือกเลขที่2แล้วก็กด enter อีกที ให้ไม่มีตัวทึบนะครับ แสดงอยู่ ลองเปิดครับ อันนี้คือเสียงไฟเลี้ยวหมายเลข2นะฮะ ใน All New Yaris Ativ ครับชอบไม่ชอบก็แล้วแต่คนขับเลยนะฮะลองมาเสียงที่3อีกทีนึง นี่ที่ผมใช้ปัจจุบันนี้นะครับนี่คือสัญญาณเสียงไฟเลี้ยวที่3นะครับ เมื่อกี้ลองปรับดูแล้ว ผมชอบหมายเลข1มากกว่า เดี๋ยวผมขอเลือกหมายเลข1นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผม และเดี๋ยวครั้งหน้าฮะ เคสดจะมีอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้มาปรับแต่งให้คุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆชาว Yaris Ativ ได้ชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ